สวัสดีครับ ช่วงนี้ อากาศภาคอีสาน สี่สิบ องศานะครับ นี่คืออาการ คายน้ำของใบทุเรียนนะครับ นี่นะครับไม่ใช่เป็นโรคนะครับ แต่ด้วยอากาศที่มันร้อนและมันชื้นนะครับ ทุเรียนมันเลยคายน้ำออกทางปากใบ ใบที่ออกมาใหม่มันก็จะเล็กนะครับ เพราะว่าการสังเคราะห์แสงของทุเรียน มันสังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ชาวสวนทุเรียน ทำอะไรได้บ้างครับ ให้น้ำนะครับ ให้น้ำในปริมาณที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำใจรอฝน นะครับทำใจรอฝน แต่ถ้ามันมียอดออกมาแบบนั้นนะครับ แบบปลายยอดนี่ก็คือมันไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่ว่า พอตอนเช้ามันจะสังเคราะห์แสงได้ ลมมันก็มานะครับ ลมนำความร้อนมา ทีนี้ทุเรียนไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ มันก็คายน้ำออกมาทางปากใบนะครับ เลยทำให้ใบ ทุเรียนมันไหม้นะครับ นี่คืออาการแบบนี้นะครับ